สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้นะคะซึ่งช่องเราจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันพุธที่9สิงหาคม 2566 นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะ บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของเซียนเฮางวดที่ผ่านมา กับเฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังนะคะคุณผู้ชม แตกเต็มๆเข้าจังๆเลยนะคะ เลขของเซียนที่เข้าตรงๆมาจังๆ คือน้อยปกตินะคะคุณผู้ชม น้อยปกติเลขที่ออก คือ 672 กับ 46 นะคะ เลข 46 ตัวนี้เป็นตัวเน้นตัวเด่น ที่เซียนเน้นให้เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ พอมาอีกชุดหนึ่งเลขที่ออกจังๆของเซียนนะคะ คือลาวพัฒนานะคะคุณผู้ชม เลขลาวพัฒนา ที่ออกคือ135 กับ 71 นะคะ เลข35 ตัวนี้ ก็เข้าเต็มๆบ่ได้กลับเลยนะคะคุณผู้ชม ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนเฮา ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภงวดที่ผ่านมา ก็คงจะได้โชคได้มาน รับทรัพย์กันเต็มๆนะคะ ยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆเด้อค่ะเด้อ สำหรับคนที่ได้โชคได้มานะคะ สำหรับงวดนี้เป็นงวดวันพุธที่9จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใด ก็ให้ FC แฟนช่องเฮา ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้ พร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะเซียน วันนี้มาตามสูตรหวยรายวันฝากแฟนช่องเราเหมือนเดิมนะคะเซียน หลังจากงวดวันจันทร์ที่ผ่านมา
ครับ
เลขเซียนสมุทรเราแตกรัวๆอีกแล้วนะคะเซียน เข้าทั้งนอยเข้าทั้งลาวเข้าตรงๆด้วยนะคะงวดที่ผ่านมาโหแจ่มจริงๆค่ะเซียน
ครับ ครับ
ฮานอยก็เข้าฮานอยปกติจังๆนะคะลาวก็มาเต็มๆเลยค่ะ
ครับ
ยินดีกับคนที่มีโชคนะคะเซียนงวดที่ผ่านมา สำหรับ
ครับ
งวดนี้ก็เป็นของงวดวันพุธที่9คนไหนได้โชคได้ลาภนะคะอยากแบ่งปันแนวทางหรืออยากแบ่งปันน้ำใจให้เซียน
ครับ
ก็ติดต่อผ่านช่องแพรพารวยได้เลยนะคะเซียน ช่องจะเป็นสื่อกลางให้ทั้งเซียนแล้วก็ทั้ง
ครับ
FC ค่ะ สำหรับงวดวันพุธนี้ก็ พร้อมแล้วใช่ไหมคะเซียน
พร้อมแล้วครับ
ค่ะ งวดนี้เป็นงวดวันพุธที่9ก็เริ่มต้นที่เลขวิ่งเลยค่ะเซียน เพราะว่า
ครับ มีศูนย์
ช่อง ค่ะ วิ่ง0ค่ะ
มีสาม
มี3ค่ะ
มีสี่
แล้วก็4ค่ะ
มี5
แล้วก็5ค่ะ
ครับ กับครูก็มี
ค่ะ
41
41นะคะ
ครับ
ค่ะ
43
แล้วก็43ค่ะ
54
แล้วก็มี54ค่ะ
48
แล้วก็48ค่ะ
20
ก็20ค่ะ
3 30
แล้วก็30ค่ะ
40
แล้วก็40ค่ะ
แล้วก็60
แล้วก็60ค่ะ
80
80ค่ะ
ครับ
วันนี้เซียนจัดให้9ชุด9หางเน้นๆนะคะเซียนแล้วก็เลข3 ตัวค่ะ
ครับ 3ตัวมี305
305ค่ะเซียน
240
แล้วก็240ค่ะ
840
840ค่ะ
716
แล้วก็716ค่ะ
ครับ
3ตัวเซียนก็จัดให้ เน้นๆ4ชุด4หางเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวแอดขอเตือนตัวเลขของเซียนก่อนค่อยเน้นให้สีฟันช่องเราเหมือนเดิมค่ะเซียน
ครับ
งวดนี้เป็นงวดวันที่9สิงหาเซียนสมุทรจัดให้9ชุด9หางมี41 43 54 48 20 30 40 60แล้วก็80ถูกต้องไหมคะเซียน
ครับ
ค่ะแล้วก็เลข3ตัว เซียนจัดให้4ชุด4หางคือ305 240 840แล้วก็716ครบถ้วนนะคะ
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องเราในค่ะเซียนในวันนี้
วันนี้ก็เน้น4 40
เน้นไปที่40ค่ะ
แล้วก็60 60
แล้วก็60ค่ะ
แล้วก็43
แล้วก็43ค่ะเซียน
ครับ
เซียนเน้นให้แค่3.3หางนะคะเซียน
ครับ
ค่ะแล้วก็เลข3ตัวค่ะ
3ตัวเน้น240
3ตัวเน้นไปที่240ค่ะ
716
แล้วก็716ค่ะเซียน
ครับ
3ตัวก็เน้นให้แค่2ชุด2หางน้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมสำหรับงวดนี้เป็นงวดวันพุธที่9ก็ขอให้เลขเซียนเราแตกรัวๆยกช่องอีกเหมือนเดิมเซียนอวยพรให้แฟนช่องเราหน่อยค่ะเซียนมาถึงท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับขอให้ FC ของช่องแพรพารวย สุขมันมาให้ปังๆนะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้เลขของเซียนแตกรัวๆยกช่องอีกเหมือนเดิมค่ะขอขอบพระคุณเซียนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนะคะของเซียนสมุทรสาครสูตรหวยรายวันงวดวันพุธที่9สิงหาคม2566นี้นะคะเซียนสมุทรก็จัดให้คัดให้น้อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะคะ เลข2ตัวเซียนคัดให้9.9หาง มี41 43 54 48 20 30 40 60แล้วก็80เซียนสมุทรเน้นให้แค่3.3หางเน้นๆนะคะมี43 40แล้วก็60นะคะสำหรับเลข3ตัวเซียนจัดให้4.4หางคือ305 240 840แล้วก็716นะคะเซียนสมุทรเน้นให้2.2หางคือ240กับ716เน้นๆนะคะคุณผู้ชมผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเซียนเฮาก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะสำหรับเลขสูตรรายวันผู้ใดบ่มักบ่ชอบกับผ่านทั้งหมดทั้งมวลก็ขอเน้นย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะตัวเลขก็มีเขาได้รู้ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้อสุดท้ายทั้งจังขออวยพร FC แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคมันมานึ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ